หน้าสดพี่เท่ากับหน้าแบงค์เลย
ยังดีกว่าใช่ไหม
หล่อเล่หน้าเธอดีกว่าหน้าฉันอีก สวัสดีครับสวัสดีพี่จุฑารักษ์นะครับ ไปส่งลูกมาแล้วก็เลย มาช่วยเด็กๆพี่น้องฟินแลนด์คาเฟ่ได้น้อยหน่อยเบิง บ่เต็มแก้วหายใจน้ำแข็งด้วยสู
แต่มันก่อน
คือเมื่อวานแต่หักหนีมันถึงดาไปแล้วเด้อ บาริสต้าที่นี่น่ารักอยู่ทุกคน น่ารักอยู่นะสวัสดีครับมาแล้วไปส่งลูกมาพี่น้องไปส่งลูกมาวันนี้ เข้าคาเฟ่นะครับ ต้องเอาน้ำเปล่ามาเติมอีกไหมเนี่ย กินหมดก็เราจังเติมบอกเขาจังได สวัสดีครับสวัสดีหนวดขึ้นเร็วแมนนี่ดิพี่น้องโกนซุมือ ผมโกนหนวดทุกวันเลยนะ ถ้าได้ไปถุยคนสนอกว่าก็เลยโกนบริใส่งานดอกพี่น้องเอ้ย ขึ้นเร็วครับ คุณเขาเสริมน้ำเปล่าไปเลย ธรรมดาเด้ สวัสดีครับ ทุกคนมันที่ยี่สิบสี่งาน meeting ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปกันไหมนี่ งาน meeting ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปไหมนี่ ผู้ใดเอาคลิปแล้วไปลงได้ไล่ดงไล่ได้ก็โอนเงินมาให้บอสโนด ไปเห็นจองโต๊ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเด้อมันเสยคือหมาตด สวัสดีแม่ข้าวฟ่างนะครับนึกแมนแมนดอก สวัสดีครับพี่กาญจนาสวัสดีนะครับพี่มานี มากินกาแฟครับมากินกาแฟ พี่กล้วยสวัสดีครับ บ้านเอบีมาคือตามบอลโนดก็บอก สิมากินน้ำบอลโนดก็มอยอย่างไปกินน้ำบอยแอนพุ่นน่ะ จักมือได้สิเถียงกันอีกเดือนหนึ่งพิษกันอยู่หาเทียพุ่น ย่ำพิษกันข่อยไม่ได้นอนดอกตีสองลงหานมาก็ได้โทรหาข่อย ศูนย์ หน้าสดนะนี่ มาหนานวลนะพี่น้อง หน้าสดยังไม่ได้อาบน้ำอยู่ครับไม่ได้อาบน้ำไม่อะไรไปส่งลูกมาก็เลยแวะ มาที่คาเฟ่ วันนี้เค้กเข้าใหม่ทุกคน เค้กเข้านะทุกคน เนี่ยเค้กเข้าเห็นไหม สดๆทั้งนั้นเลย เฝ้ามากกะทิยังบ่บูด อุ้ยนี่เห็นไหมสตรอเบอรี่สวยมากเลยเห็นไหม เค้กเข้าใหม่นะดูบาริสต้าแบงค์เมื่อคิดเมนูใหม่ให้กูเป็น signature ในแบงค์เอ้ย
ที่นี้ไม่มีเค้กข้าวโพด
บาริต้าบอลนะครับช่วงนี้กำลัง hurt นะครับอกหักอยู่เนาะ
นั่นอีกแล้วเหรอ
อืมเดือนหนึ่งอกหักอยู่สามเทียงจากหัวตัว introvert ไหม พี่น้องบาริต้าคอย เมื่อได้อกหักกับบอมาเหตุงานเมื่ออกหักหน้าบูดกาแฟกับสิรสชาติแปลกๆพี่น้อง ร้านนี้มันอยู่แล้ว ฟินแลนด์คาเฟ่เขามันขายตามมาล้มอยู่แล้ว เฟนดีนะ เสื้อเฟนดิไหมนี่เห็นไหมนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับมาไลฟ์ครับมาไลฟ์ครับอยู่ที่ฟินแลนด์คาเฟ่นะทุกคนนะ ในน้อยหน่อยดูสามค่ำเหลือเคิงแก้ว มันเอาน้ำเปล่าให้มาเติมน้ำเมืองมันเลิศบอ ร้านนี้เขาเปย์อยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงเป็นนาง เย็นแบมแบมเธอโพสตั้งแต่เช้ามากฉันถามจริงๆเธอไม่หลับไม่นอนเลยเหรอเธอเป็นจังไหนก่อนใครที่ได้คลิป ใครที่รายได้จากคลิปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับอุ้ย พี่แนนซี่ขอบคุณครับใครที่ได้รายได้จากคลิปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จากบอสโนตนะครับช่วยจองงาน meeting ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แทนบอสโนตด้วยนะครับบริษัทโอนเงินไม่ข่อยก็จะซื้อบ้านไปซิแตกครับ นี่ละอองดาวมาอีกแล้วมีไอ้นี่ ข่อยเหนื่อยแห้งดาวพอมีแห้งเนี่ยตายหลอดอีเถาก็อีหนาแหละ ไม่ใช่แมวไม่ใช่แมวปางกูตายหลอดเด้ออีเถาก็อีนาแหละฮิตุสุติสิบรณกามีผัวเป็นตำรวจเว้ยมีก็เสือดำปืนฟาดหน้าเจ้านั่นแล้ว โอ้ยเห็นดาก็มาเปลี่ยนอยู่ สาขารังสิตมีครับรณพีนะครับอยู่ หน้าโครงการอะไรนี่แหละผมจำไม่ได้ ขอบคุณครับพี่แนนพี่แนนซี่ขอบคุณครับ พี่ขวัญพี่ขวัญตา สบายดีโดย มาได้สอบพี่น้องมาได้สอบเพราะว่ามาไลฟ์ รถผู้ใดมาจอด รถลูกค้าเขาเตะ มาไลฟ์ที่ฟินแลนด์คาเฟ่นะครับมาให้กำลังใจพนักงานเนาะ เมื่อวานขายเด็กพันกว่าบาทพี่น้องเอ้ยกูเดี๋ยวตนกูเลยตรงฝ้ามาไล่มาหยัง เค้กกับบะมี่เค้กเข้าแล้วนะทุกคนนะ งาน meeting บอสไปไหมครับไปครับโดนบังคับครับ บ่ว่างก็ต้องว่างครับพยาบาลฟินแลนด์บอก เจอกันนะครับเจอกันนะทุกคนนะงาน meeting ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะเดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่ตรงกับวันอะไรอ่ะเช็คให้บอสหน่อย ใช่วันที่ยี่สิบสี่ไหมทุกคน หมอกรวินว่างบอกว่าอยู่ส่วนหมอหมอกรวินมีผ่าตัดที่ขอนแก่นน่ะ งานมันจัดจากโมงจากทุ่มพี่น้อง สื่อไว้เมื่อเผื่อยายแบมด้วยนะงาน meeting โอ๊ย หน้าเธอสิแตกเหล่าเขาเหล่าดองยาผุนที่เถาเอ้ยปานนั้นเราคิดว่าเจ้าของสิอยากแดกว่งแดกวาย นาหนูน่ะมันน้อยทิ้ง น้อยทิ้งนี่คือเอ็มรอยผสมเหล่าขาวยายแบมแบมยี่สิมาอัปเกรดของปานนั้น มีมูเป็นอินฟงอินฟูว่าจำเป็นต้องมากินคือเขาก็ได้ดอกนาหนูน่ะมันเหล่าดองยาเหล่าขาวน่ะนะน้อยทิ้งเขาเอิ้นน่ะน้อยทิ้งเราอันขาวผสมเอ็มร้อยห้าสิบเหมาะกับหน้าหนูมากจ้า ออกมาแล้วหน่อยนะไปนะคะดูแล้วคลายเครียดเอา ข่อยขายรอเดี๋ยวไม่ได้ขายตลก พี่แอนดรูพี่แอนดรูเนี่ยเป็นพี่โรงเรียนนะอยู่วาปีปทุมนะ อยู่ที่ออสเตรเลียนะพี่แอนดรูนะ อยู่บ้านนั่นนั่นอยู่บ้านนั่นซื้อสมศักดิ์ไปอยู่ต่างประเทศซื้อแอนดรู <laughs> อยู่บ้านซื้อไก่วะติ ไปอยู่กรุงเทพซื้อแอนดรูบ่
ก็มันขึ้นออกไปจะได้กินมาก
ไปใส่แล้วไม่ใช่อันละอองดาวอันนั้นไม่ใช่อัน แมว ว้าวขึ้นมาแต่ผัวเขาเป็นตำรวจได้บอลพ่อเป็นตำรวจตำรวจก็ทำตัวเขาจะดำ ปืนฟาดหนาเอาหนาแหลกกาตาดกวนทองงวดทองคุ้ยนี่ ก็กล้าว่าเจ้าของเป็นอันคุณนายกับเมียตำรวจเนาะ อีเถ่าเอ้ย วันอาทิตย์จ้าวันอาทิตย์บอลโนตไปได้ครับ ยี่สิบสี่เรื่องโอ้ยหมอกรวินแล้วนะสิ หมอกรวินจะมีผ่าตัดที่ขอนแก่นน่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะบอกแกอยู่ว่าผ่าตัดแล้วรีบบินไป เนาะ แกรับกี่คนน่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รับกี่คนคนละพันน่ะ พันคนกับล้านหนึ่งสองพันคนกับสองล้าน production ทุ่มทุนสร้างมากสามหมื่นกว่าบาทพี่น้อง production ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุ่มทุนสร้างมากสามหมื่นกว่าบาทอลังการงานสร้างมาก หยอก บอดโนดอยู่ในกล่องเจ้าหนาแง่ใหญ่โตจริงเจ้ารอครับอีหลีพออยากทุบถิ่มอยู่ไอโฟนนี่พี่น้อง นาเลปั้นก้นหมอหนึ่ง บัดโตจริงอ่ะเมเฮ็ดโตออแต่แออยู่พี่น้องเอ้ยโตอันผู้น้อยผู้ครอง เอาบอกกันนี้มึงหัวยังวะ อกหักฉันก็สามารถได้ อกหักพี่น้องบอกผู้บอกเลยผู้สาว introvert ส่วนพนักงานข่อยเยอะปาก มึงแขวนหลวงพ่อหมันวัดใดเหรอว่าศูนย์แท้ เอียงมีละอองดาว เป็นคู่กศนเนี่ยบางเว้นอ่ะหากินต้มไก่บ้านนักเรียนบ้านนั้นบ้านนี้ ตกแรงมาไปจมให้ผัว ยามมือเว้นน่ะไปสอนนักเรียนไม่ได้สอนดอก แลนไปหากินต้มไก่บ้านนั้นบ้านนี้สิ้นเดือนกับรับเงินเดือนหนึ่งตัวคู่กศนแหม ฮิว เจอบอสโนตได้ข่อยสิเมาแต่สี่โมงแรงงานเริ่มหกโมงฉันจะเมาตั้งแต่สี่โมงแรงเลย บอสบิ๊กบอกว่าจองโรงแรมให้ใกล้หมองงานใกล้ยังไงพี่โน้ตจองโรงแรมให้เรียบร้อยไม่ต้องไปนอนบ้าน เจ้าต้องเมาพนะเอา เจ้าต้องเมาไงน้องไปน้องกูมาศูนย์เถอะ นี่หน่อยครับดูสามคำหมดพี่น้อง มึงลังกูเซียวขันไม่ใส่เอาอยู่กาแฟนี่มัน มันอยากมาซ่าแท้ มาที่ตอนนี้เราอยู่ที่ฟินแลนด์คาเฟ่นะทุกคนบาริสต้าของเราไม่เคยมีเมนูใหม่ให้บอสกินเลยนะ มานี่ มึงอันเห็นเมนูใหม่ในแบงค์มันละว่ามีประสบกอบประสบการณ์เฮ็ดกอฟอกกาแฟ
ได้ ได้
ถึงว่ามีประสบการณ์นี่หยัง ฉันว่าเธอไม่ได้มีประสบการณ์เฮ็ดกาแฟดอกฉันว่าเธอส่งเป็นตัวโอเลี้ยงกูว่านั่นน่ะ เอ้ยไม่เคยมีเมนูใหม่เลยค่ะเมื่อไหร่มันจะคลอดเมนูใหม่
นี่เมนู โอเลี้ยงเลย
เมื่อไหร่มันจะคลอดเมนูใหม่
ไอ ปีหน้า
เออแบบผากมันกูเจ๋งพอดี คุณขอบคุณดาวนะครับพี่ดอนลี่ คิดเมนูใหม่ให้บอสหน่อย
ได้
อัน ร้านนั้นเขามีเสน่ห์อีสานร้านนี้ก็มีเสน่ห์บอสบิ๊กเมื่อตั้งซื้อที่เสน่ห์บอสบิ๊กใส่เหล่าขาวใส่ไข่กินเนี่ยมันวิ่นงองๆเนี่ยมันเมา ทวนทานทวนทานเนี่ยยางออกจากห้านน้อยมันเซ่ใส่เซ่ขวาไปหุ่น
เอาคันแบบนั้นเลยเหรอ
เออจะไปหายานเฮ็ดโลดเสน่ห์บอสบิ๊กบาจังสี่ไปคิดมาเลยโอเคบอ
โอเคครับ
ร้านนั้นมีเสน่ห์อีสานร้านเขามีเสน่ห์บอสบิ๊ก กับอันเมนู บอสปอย
ปล่อยปล่อย
เออมึงคิดมาเลยซื้อนี่ละเสน่ห์บอสบิ๊กบาจังสี่ ไปดู character เล่า character เล่า
เข้มข้น
หวานหวานอมเปรี้ยวหวาน
มาเปรี้ยว
หวานซ่อนเปรี้ยว ปากสมาแจจักหน่อย สมาแจนี่ก็ต้องออกแนวแบบ รสชาติแบบได้ว่า
ไอ้แซ่บ
อืมอืมอืม ต้องมีกิน ต้องมีกินยีหลางสิบอกว่าได้เด้กาแฟได้ลูก ถ้ามีโอกาสไปก็ขอบคุณครับทุกคนครับบอลโนตคิด คิดสูตรไม่ของร้านฟินแลนด์คาเฟ่สาขาขอนแก่นแล้วเสน่ห์บอสบิ๊กว่ามวลมวลสีเอาบ่ดาวนั่น ตายหลดเดิมเยสมหญิงเมื่อไหร่งามปนนัน พี่เด่นชัยสวัสดีครับ บอสสิบแปดนี่ขึ้นมาตะวันแดงอุบลโอ้ ไปกับโตเกียวกันนะข่อยว่าเป็น <laughs> ข่อยว่าเป็นศิลปินโตเกียวที่อาย
เป็นรับเชิญ
พี่น้องเห็นตัวจริงพญาเด่นใช่แล้ว ข่อยรอกว่า หยอกเด้อพี่เด่น ขอแนะนำสนี่บอสป้อยขอกาแฟเค็มๆไว้ปอบเถ่าเอ้ยโอ้ยพี่สมหญิงขอบคุณครับเนี่ยพี่สมหญิงกูจะบอกให้นะต่อให้แกจะ หน้าไม่ได้สอได้ใสนะแต่จิตใจแกน่ะใสมากฉันพูดเลยพี่สมหญิงนี่เหมาะแก่การบูชาเป็นปูชนียบุคคล ถ้าเจ้าตายขอสิบวชจูงเจ้าดอกเด้อแม่เอ้ย บอสจะเต้นท่าไหนครับวันมีติ้งสิมาเต้นอีหยังข่อยเมาตะกอนมัวพวนยังสิไม่หาเต้นไหนถอน เดี๋ยวเขาก็สิฟ้องข่อยว่าข่อยก๊อปปี้ท่าเต้นเขา <laughs> กูอยากหัวพี่สมหญิงขอบคุณนะครับรักพี่สมหญิงนะพรุ่งนี้เจอกันนะครับพี่สมหญิง ผมจะให้ทนายพัฒน์ร่างฟ้องพี่เลยนะ มือทนายพัฒน์มากกว่าทนายพัฒน์ร่างฟ้องเจ้าเลยเด้อ โอ้ยยายแบมแบม จะไปสิไปส่งให้เพิ่น มียายสมหญิงอันเอาคลิปเจ้าไปลงอ่ะนะด่ากันครับเจ้าน่ะคนเบิ่งอยู่สามคนหนึ่งดาวกับบ่ได้เสียสุขภาพจิตอีก ให้สิไปเอ็นส่งให้ดาวให้แม่อีแม่อยู่หัน แกเอาคลิปฉันที่เต้นอยู่บ้านแม่ใหญ่หน่องไปลงคนดูสามแสนแล้วจ้า ศูนย์ ฉันจะให้ทนายพัฒน์ร่างฟ้องวันวันที่สิบห้าพรุ่งนี้ทนายพัฒน์มาจ้ะ ขอยันเห็นเจ้าเตือนอยู่จะเบิ้งถอน ผีเอ้ยกันอยากเห็นขอยเต้นกับโอนดาวขอยจะหารอยดวงเนี่ยขอยสิไปเต้นในเบื้องตอนนี้ล่ะ พูดไม่เข้าหัวไปดวงเดียวนะโอ้ยปอบเถ่าเว้ย น้องบอสมาทักทายหน่อยเร็วจะหา เอฟ ซี ให้นี่ทุกคนบาริสต้าน่ะอยากมีบ้านฮักบ้านหยังอยู่ดิ นี่น้องบอสนะครับรอป่ะพี่น้อง ตัวจริงอาจจะไม่ในกล้องอาจจะไม่เท่าไหร่นะไม่ขึ้นกล้องนะแต่บอกเลยว่าตัวจริงก็เหมือนในกล้องนี่แหละ
ตั้งกันหมดไหมครับ
มี อยากมีบ้านฮักมีเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องอะไรไหมบอกพี่เขาสิ ทำฟันอยู่ไหมบ่มีเงินจัดฟันพี่น้องบ่มีเงินเลยเปลี่ยนยางพี่น้องเอ้ยบาริตานี่มูเจ้าก็โอนให้เนี่ยโอนให้เจ้าฟินขับฟินอย่างย้อนหลาที่เขาตั๋วอยู่ซื้อบาโฮนเขาตั๋วเอาเงินเอาทองร้อยดื่มพันดื่มทุ่มเอาทุ่มเอาอีเถ่าเอ้ยสนำหนา เลิกงานแล้วเขาไปหากินกันอยู่สันแลนไม่ทวนทานทวนทานอยู่หลังห้าง เออไปเสียเขาบอกว่าเอื้อยครับเอื้อยครับซื้อหัวใจตกไปอยู่ตาตุ่มโอ้อีเถ่าเอ้ยบ่เบิ่งกระจกบ่แง่งสังขารเจ้าของ เถ่าวันนี้ไปสิเอ้ยมึงจะอัชราไปเที่ยวบาร์โฮในเปียงเหม็นกุยว่าสั่นเขาหอมกันดีใจตัวนี้ปอบมึงเอ้ย อาบเรื่องเทียนเรื่องน้ำมันนะอีอีอัชราน่ะพี่น้องตลกอีสานนครสินอ้วนๆอะไรแหล่ๆดำๆหมดหลายๆนั่นน่ะ เขาหอมอยู่ซื้อท้ายรูปลงมาสั่นเว้ยบอสบิ๊กพามาเปิดหูเปิดตาพันนะ เขาไม่ได้เอาแล้วเขาว่าใจขาโตเนาะ ไปขอขึ้นโตเกียวพี่น้องไปสิไปอยากจ้างเพิ่นยุหัน ตลกเถ่าแม่ตลกหนีหลายแม่ คะแนนว่าให้คนนี่ที่หนึ่งเด้อบักโนดเด้อ บอกมึงกับจงในโนดเอ้ยขอบคุณครับแม่สุภัตรา วัน meeting ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ โอ้ยแม่แซมมี่กับเจ้าแม่นั่น แม่แซมมี่กับเจ้าแม่เซาชุดเซาอย่างมาอลังการคักเด้อ ข่อยบ่กล้าใส่หรอกข่อยว่าแม่ไม่ต้องแต่งอะไรแบบทีม อันนี้ได้ไหมใส่ธรรมดาได้ไหมเผื่อว่าผมรั่ว ถ้าข่อยอยากยางเซินหันเซินหนีเนาะข่อยอยากหัวเนาะ เดี๋ยวจะชวนหมอกรุณไปด้วยอยู่นะ เดี๋ยวไปดูเคสก่อนว่าเคสแกเยอะไหมทุกคนถ้าเคสแกเยอะก็ ต้องชวนหมอกรวินไปจ้ะ ป้อยจะเสาครั้งหนึ่งไม่ได้ใครป้อยใครครับบอสนวลไม่เคยป้อยนะครับ โอนดาวมาห้าร้อยดวงจะเต้นให้ดู พี่น้องเราเต้นยังสันนิลีได้ไอดอลข่อยนะเราเต้นยังสันนิลีข่อยเห็นเราเต้นแล้ว คุณผู้สาวมาซื้อยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ปอบขี้กับหมอมึงเอ้ย บัดกูนั่นแหม ทั้งเซลทั้งปล่อยทั้งอย่างมึงก็บอกบักกืบเอออยากเทิร์นโปรพี่น้อง จากพยาบาลอยากได้เซล จะเป็นหากินไก่เนาะสูเนาะ เลิกกันมากกูอยากเขาล่าออกจากโรงพยาบาลกูอยู่ดอกแต่ละคน ปวดหัว ทักทายครับสวัสดีครับยายแบมแบมด่าหนูติบอสแมนยายแบมแบมบาเจ้าครับพี่สมหญิงเอ้ยมาหล่นมืออื่นเอาขอสีล่างให้ทนายพัฒน์ล่างฟ้องให้พรุ่งนี้ทนายพัฒน์ก็มานะครับ มาดำเนินคดีที่บอสโนนให้ฟ้อง ยายแบมแบม อยากได้ดาวพนะยายแบมแบมหนากับเถ่าๆไปสิให้เว้ย แม่นแล้วเห็ดคลิปด่ากันเขาเบิ่งอยู่สามคนเนาะไปเห็นอีแม่อยู่ห่าง หัว เต้นทวนทันทวนทัน <laughs> ยีรีพี่น้องวันเกิดกินปลาแดกบองน้ำจาแมนครับเดี๋ยวจะเอาปลาแดกบองแม่หน่องแม่หน่องน่าจะไปด้วยนะครับ พี่น้องแม่หน่องไม่เคยขึ้นเครื่องยักเชียวเมื่อคืนยากแล้วก็สินั่งรถตู้ไปนั่นแหละ เราไม่เคยขึ้นเครื่องเราย่านพี่น้องเบาหวานความดันเราขึ้นรถกันในขึ้นเครื่องที่สูงเนี่ย สวัสดีครับทุกคนครับดูจากอเมริกาครับขอบคุณครับพี่คิมมี่จากม่วงเราอยู่ทางคุณพี่คิมมี่คลินิกหมอกรวินมีตัดนมทิ้งบ่ครับบอลโนตมีที่โรงพยาบาลครับตัดหน้าอกครับทุกคน หมอกรวินแกเต้นน่ารักเป็นเต้นอัน อันเพลงเปิดเพลงอันเสียบปุ้ยให้เบิ้งเนี่ยเป็นเต้น โอ้บักเถ่าเลยเนาะ หมอกรวินเราเต้นยังสีรีพี่น้อง หมอกรวินว้ายขอบคุณว้ายดาวลอยดวงจากเพื่อนนี่ปาดโอ้ยปากขึ้นมากว้างจ้ะอ่า ขอบคุณนะครับพี่สมหญิงเป็นคนที่น่ารักมากป้าพี่สมหญิงเป็นคนน่ารักอย่างนี้ปะ นอกจากสัมผัสตัวเป็นๆแล้วอ่ะ รอยยิ้มที่แกพูดกับเราอ่ะเสียงหัวเราะพี่สมหญิงอ่ะ แล้วพี่สมหญิงแล้วพอคอยโพดด่าคนก็ยายแบมแบมพี่น้องต่างกันครับกับยายแบมแบมพี่สมหญิงกับยายแบมแบมนี่ต่างกันมากเลยนะพูดจริงๆนะ โอ้ยหากพี่สมหญิงแห้ง คอยบอกเลยพี่สมหญิงเอ้ยคนดีแบบเจ้านี่แหละเฉพาะเจ้ามีมูมีหยังหลายแหละเนาะพี่สมหญิงเนาะบ่คือยายแบมแบมได้เป็นซึมเศร้าพี่น้อง ยอมรับพี่สมหญิงเลยขอบคุณพี่สมหญิงมากนะครับบอสกราบจากหัวใจบอสเลยที่ได้สัมผัสตัวเป็นเป็นพี่สมหญิงแล้วที่ได้สัมผัสตัวเป็นพี่สมหญิงแล้วไม่ว่าจะผ่านทางโซเชียลหรือว่าทางไลฟ์สดพี่สมหญิงเป็นคนที่มีจิตใจดีมากพี่น้องจิตใจเล่านี่งดงามแตกต่างกับใบหน้าและสีผิวเล่ามากๆเลยจิตใจเล่านี่คือใสดุจแก้วพี่น้อง ต่อให้สีผิวสีโตเล่าสีบ่ได้แบบว่า ขาวสะอาดใสแบบนั้นแต่ว่าจิตใจแกขาวสะอาดและใสมากขอบคุณพี่สมหญิงมากครับ